โอเคค่ะก็สวัสดีสายป่านทุกท่านด้วยค่ะเจอกันอีกแล้วเช่นเคยเนาะในช่องของ Luna 789 Channel ค่ะทุกคนวันนี้เราเจอกันในเกม Lucky Neko นั่นเองนะคะเอาวันนี้ใส่มา100จะรอดไหมคะทุกคนอ่ะมาดูกันเนาะ ใส่มา100ไปที่เบ็ด5เอาเซ คูณ2ไปค่ะ3 บาท ไปต่อค่ะ รอดหรือร่วงคะรอดหรือร่วงรอยนี้ เสียดายโอ้โหอีพัดเมื่อกี้เนาะ โอ้ย10 หมุน สวยค่ะ4แค่146โอ้โหดอกนี้มันสวยนะเนี่ย โอ้ยลุ้น scatter กันต่อด้วย จัดไปอีก432โอ้โหพี่ขา แค่100แบบ โคตรฟุก ผู้หญิงเล่นกี่โมงกันเนี่ยโอ้โห super mega ไปค่ะโอ้ยแมวมา โคตรปังอ่ะ หูยใส่เล่นๆอ่ะไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้อะทุกคน อุ้ย ไหลกำลังดี สวยเฉยโอ้โหเด็ดจัดดอกเมื่อกี้600 กว่า ไปดูเบสิก สวยค่ะ ไฟแดงขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยแม่งไม่มาว่ะค่ะ <laughs> โอ้โห สวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะคูณ4แค่60แหม สวยต่ออีก ชอบใจอะใส่มา100เมื่อกี้เนี่ยโอ้ <laughs> มันมาสวยแบบ โอ้ย สวยค่ะ สาลายมาอ่ะ ไหลต่ออีกอ่ะ ไปค่ะ แลไหลดีอะทุกคน อัดไม่เข้า ไปทุกคน10หมุนค่ะ โอ้ เหลือ490อย่าให้กลับไปเหลือ100นะ <laughs> อาจไม่โชคดีเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมอะ แค่ เอาแล้วกูจะกลับไปเหลือ100ไหมคะ ไม่นะ อะไรวะเนี่ยเร็วอยู่เนาะ โอ้โหไม่พอค่ะแบบนี้เจมาคูณแบบนี้ก็ โอ้ยเสียวกลับไปเหลือ100จริงๆ มา10หมุนค่ะ10ต่อค่ะ สวยค่ะ ดูกันเรื่อยๆค่ะ เหลือ300กว่าไป30หมุนโหย สวยค่ะ คูณ4 84ค่ะทุกคน โคมไฟแดงนั้นแหละงามค่ะ อุ้ยดอกนี้ สวยค่ะ ยังไงคะเนี่ย สวยค่ะ สไลด์ไม่เข้าไม่มาเว้ย โอ้โห เริ่มดูดกลับอีกแล้ว แต่ลืมเราใส่มาที่100เดียวเนาะ จะกลับไป100อีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> จะกลับไป100อีกแล้วมั้ง เอาแล้ววะกูเอาแล้ววะ แม่งดูดกลับ แถวแรกนั่นแหละสวย ตีกลับขึ้นไปหน่อยสิ งาม อุ้ยจะหมดมันขึ้น scatter นั่นแหละรู้เรื่องได้ฟรีเกมเอาสิวะ ใส่มา100เนาะตอนนี้ ได้ฟรีเกมด้วยเอาสิทุกคนคุ้มอยู่ ไปครา ไปคูณ6แล้วนะคะ ลายมาสวยค่ะ สวยค่ะ ฟรีเกมสวยนะเนี่ย กรองมา ไหลโคตรดีฟรีเกม304ร้อยเดียวโคตรสุดอ่ะ คูณ12จัดไปอีก เท่าไหร่คะ252ไปค่ะ หมดฟรีเกมนี้ลูน่าพักเอาออกดีกว่าเนาะ ให้มากกว่านี้นะให้มากกว่านี้นะ คูณ20ไปแล้วโอ้โห มาอะไรเนี้ยตอนนี้ผิดเวลา697ค่ะ โอ้ย เอาออกตอนนี้ลูน่าก็เนาะ ได้มาอยู่1,000นะทุกคน อีกหน่อยดีกว่าเนาะอีกหน่อยเนาะ ปั่นอีกสักแป๊บเนาะ มา ได้ก็ได้อะ100มาขนาดนี้โอ้โหมาไกลแล้วจริงๆทุกคน ไอ้ ยังไงคะเนี่ยโอ้โห เนี่ยเนาะไม่เอาออก โอ้ยทุกคน <laughs> ไม้กันหน่อยสิโอ้โหวันนี้ ปั้นไก่ได้แค่อะไรพันกว่าเองเหรอ สวยแค่ คูณ10ชี้ โอ้โห3,150โอ้ยไหลไปเลยสวยๆค่ะแบบนี้ กว่าจะมาให้กันดอกใหญ่โอ้โห100สุดว่ะสุดโย อ๋อได้อวดค่ะคลิปนี้ทุกคน มาจัดเต็มค่ะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยค่ะ100อ่ะสุดอ่ะ ชอบใจจังเลย ให้มากกว่านี้ไหมคะให้มากกว่านี้ไหม อ่ะโอเคเนาะให้ลูน่าไว้ได้เอาออกเนาะ100มาไกลมากค่ะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ของลูน่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย